สวัสดีค่ะ วันนี้ก๊อฟจะมาทำแกงโฮะนะก๊อฟตั้งกระทะให้ร้อนแล้วนะก๊อฟจะใส่ใบมะกรูดกับตะไคร้ลงไปนะคะ เสร็จแล้วใส่มะเขือกับถั่วฝักยาวนะ ก็มีผักไม่เยอะนะ เพราะว่าแถวนี้มันไม่มีร้านเอเชียเลยนะ หามาได้แค่นี้นะ ใครอยากใส่ผักอะไรก็ใส่ลงไปนะ เพราะว่าแกงโฮะมันเป็นแกงที่ว่าอยากใส่อะไรก็ใส่นะ หลังจากนั้นก็ใส่แกงฮังเลลงไปนะคะ นั้นก็ใส่หน่อไม้ดองลงไป พอผักใกล้สุกนะก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะ ก็ใส่วุ้นเส้นซองเล็ก2ซองนะ เดี๋ยวก็ขอชิมหน่อยนะ ถ้าจืดไปก็ใส่น้ำปลานะคะ ปกติก็ปรุงแค่น้ำปลาอย่างเดียวนะ เพราะว่าพริกแกงฮังเลมันก็เข้มข้นอยู่แล้วนะ จืดไปนิดนึงนะ ก็จะใส่น้ำปลานิดนึง สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มากับเมนูแกงโฮะนะ มีข้าวเหนียวด้วย วันนี้อยากกินข้าวเหนียวนะคะทุกคน วันนี้อากาศดีมาก ประมาณเขาบอกว่าจะร้อนนะคะ ถึงประมาณ 30 องศานะ เมนูแกงโฮนะคะทุกคนทำไม่ยากนะแค่มีแกงฮังเลกับหน่อไม้ส้มนะคะแล้วก็อยากใส่ผักอะไรก็ใส่ลงไปนะก็เป็นแกงโฮนะ หิวข้าว วันนี้แฟนก็เหมือนเดิมนะนางปั่นจักรยานไปทำงานนะ ออกบ้านไปตั้งแต่6 โมงเช้า วันนี้เขามีเปิดร้าน Uniqlo นะคะตรง shopping center บ้านก๊อฟนะแต่ว่า ก๊อฟไม่ได้ไปนะก๊อฟว่าคนมันน่าจะเยอะนะ Uniqlo ก๊อฟก็ชอบ เสื้อผ้าเขาเหมือนกันนะแต่ว่าก๊อฟว่า เสื้อผ้าของเขาอะส่วนมากที่ก๊อฟจะซื้อนะส่วนมากมันจะเน้นไปทางเสื้อผ้าหน้าหนาวนะมันจะสวยนะ ถ้าเป็นหน้าร้อนเฉยๆนะ ช่วงนี้ว่างไม่มีอะไรทำนะก็ดูละครนะคะ ตอนนี้ดูละครเรื่องนั้นอยู่นะ เห็นคนด่าเต็มเลย ละครเรื่องเริงลิตานะคะ ตอนแรกกบก็ไม่ดูนะ เห็นมันโฆษณาขึ้นมาบ่อยๆก็เลยไปดูนะ แอบหมั่นไส้ลิตานะ อินมาก ก็แอบสงสัยนะว่าไอ้เรื่องลิตาไม่รู้ว่าตอนจบมันจะจบยังไงนะดูมันค่อนข้างยืดเยื้อนะ แล้วก็ ไม่รู้จะมีใครตายไหมนะ วันนี้ก็ไม่ได้มีโปรแกรมทำอะไรเยอะแยะนะคะ เพราะว่า บ้านก็ทำความสะอาดไปแล้วนะ <laughs> วันนี้ก็อยู่เฉยๆนะ เดี๋ยวว่าจะไป น่าจะไป จัดเสื้อผ้าต่อนะคะ เพราะว่าเสื้อผ้าหน้าหนาวก็ แยกไว้ครึ่งนึงแล้วนะ เหลืออีกครึ่งนึงว่าจะเก็บใส่ถุงเลย เพราะว่ามันไม่น่าจะหนาวแล้ว อากาศมันก็ร้อนแล้วนะ อร่อย ยังไงวันนี้ก๊อฟก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ